วันนี้ผมก็จะพามาที่ร้านข้าวกล่องราคาถูก ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผมบอกเลย และเมนูเขามีให้เลือกเยอะมากมากกว่า10เมนูกันเลยทีเดียว มีงบแค่1แบงค์เขียวก็กินได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยราชวิถี7อยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อนถึงห้างเซ็นทรัลวันเลยครับทุกคน หน้าร้านเขาก็จะมีข้าวกล่องวางเยอะแบบนี้เลย บอกเลยครับว่ามีเมนูให้เลือกเยอะเกิน ไม่ว่าจะเป็นข้าวกะเพราไก่หรือว่าจะเป็นหมูอบวุ้นเส้นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาเขาก็มีโคตรเด็ดเลยครับบอกเลยครับว่าต้องจัดหรือถ้าใครชอบกินผัดมักกะโรนีหมูเขาก็มีด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวผัดไข่หมูสับข้าวผัดต้มยำกุ้งราคานี้ได้กุ้งด้วยมันเกินไปไหมใครไม่กินกุ้งข้าวผัดต้มยำไก่เขาก็มีนะคะเมนูเส้นๆอย่างผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ก็มีใครอยากซดน้ำต้องจัดเมนูเกี๊ยวน้ำแบบนี้เลยค่ะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เขาก็น่ากินให้มาเต็มกล่องเลยหรือใครอยากกินอะไรแซ่บๆยำมาม่าหมูสับเขาก็มีนะคะกะเพราไข่ดาวหมูกรอบ30เขาขายนี่เขาได้กำไรจริงๆใช่ไหมเนี่ยไก่ผัดพริกแกงไข่ดาวก็30เกินไปข้าวไข่ข้นนี่เด็ดจริงบอกเลยครับว่าคนรุมซื้อกันเยอะมากมีกระทั่งเมนูไข่ลูกเขยครับคิดดูอาหารไทยๆอย่างแกงส้มกุ้งใส่ไข่ชมเขาก็มีด้วยนะคะมาทั้งทีผมบอกเลยครับว่าผมซื้อไปเยอะมากผมยืนเลือกอยู่ตั้งนานโดนไปแล้วครับ13กล่อง